ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้ก็เป็นโปรแกรมวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่ในช่วง FIFA Day ครับ โปรแกรมทีมชาติ ส่วน หก คู่ที่เราเลือกมาในวันนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลโลกโซนยุโรปทั้งหมดครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าช่วงวิเคราะห์ฟุตบอลครับ ฝากไปกดติดตามช่องสำรองของเราไว้ ขงเบ้งเล็งบอล วี หนึ่ง ทางเข้าแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่ใต้โปรไฟล์ ขอบคุณครับ ไปลุยเกมคู่แรกครับ ไปกันที่กลุ่ม E เกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นกระทิงดุทีมชาติสเปน เปิดสนามโฮเซ่เซริยาพบกับทีมชาติบัลแกเรีย คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มนี้เจ้าบ้านสเปนเป็นที่หนึ่งของกลุ่มไม่พลิกโผครับ ลงเตะไปแล้ว สาม นัดเก็บไปได้ เก้า แต้ม ส่วนทางทีมเยือนบัลแกเรียเป็นบ๊วยของกลุ่มอยู่อันดับที่ สี่ ลงเตะ สาม นัดเท่ากันยังไม่มีแต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา หนึ่ง ครั้งเป็นบัลแกเรียเปิดบ้านแพ้กับสเปนไป ศูนย์สาม ไปดูฟอร์มใน ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของสเปนผลงานชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติจอร์เจียด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ส่วน ห้า เกมของทางทีมชาติบัลแกเรียผลงานสวนทางกันเลยครับเสมอได้ หนึ่ง แพ้ไปถึง สี่ เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติตุรกีด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หก ไปดูความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับ เกมนี้เจ้าบ้านสเปนคงใช้ระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม มีตัวหลักแดนกลางเป็นมาตินซูบิเมนดี้ลงประสานงานร่วมกับเปรดี้ส่วนตัวรุกจะเป็นเฟอร์รันตอเรสและหน้าเป้าจะเป็นมิเกลโอยาซาบาลครับส่วนทางด้านบัลแกเรียครับเล่นในระบบเดียวกัน สี่ สาม สาม แกนหลักชุดนี้ครับจะมี สาม ตัวรุกเป็นมารินเพทครอฟเล่นร่วมกับราโดสลาฟคิริลอฟและคิริลเดสโปคอฟครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางทีมชาติสเปนเหนือกว่าที่ สามจุดห้า ด้วยเงื่อนไขที่ผ่านมาก็ดูชัดเจนครับทีมชาติสเปนเหนือกว่าบัลแกเรียหลายช่วงตัว ยังมองว่าด้วยคุณภาพของนักฟุตบอลบัลแกเรียยังสู้สเปนไม่ได้ครับไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตามก็เป็นรองอยู่ทุกด้าน ประกอบกับใน สาม เกมที่ผ่านมาของพวกเขาเสียไปถึง สิบสอง ลูกคู่นี้ยังเชื่อใจทางฝั่งเจ้าบ้านครับถึงแม้จะขาดตั้งแต่ตัวหลักไปหลายรายแต่เกมรุกต้องบอกว่าไม่มีผ่อนปลนให้ครับคู่นี้ลุ้นเจ้าถิ่นไปยาวๆครับขงเบ้งขอเลงทีมชาติสเปนกระทิงดุยิงทะลุแน่คู่ที่สองครับไปกันที่เกมคู่ระหว่างทีมชาติลัตเวียเกมนี้เปิดบ้านพบกับทีมชาติอังกฤษคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มนี้มี ห้า ทีมครับปัจจุบันเจ้าถิ่นลัตเวียอยู่ที่ สี่ ลงเตะไปแล้ว หก นัดเก็บไปได้ ห้า แต้มส่วนอังกฤษเป็นจ่าฝูงของกลุ่มลงเตะไปแล้ว ห้า นัดเก็บไปได้ สิบห้า แต้ม Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา หนึ่ง ครั้งเป็นทีมชาติอังกฤษเปิดบ้านเอาชนะลัตเวียไป สามศูนย์ มาดูผลงานใน ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของลัตเวียผลงานเสมอ สาม แพ้ สอง เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอันดอร่าด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ส่วน ห้า เกมของอังกฤษฟอร์มใช้ได้ครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกมเกมล่าสุดลงเตะเกมอุ่นเครื่องกับเวลส์ครับเปิดบ้านเอาชนะไป สามศูนย์ ไปดูความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นลัตเวียครับจะมาในระบบ ห้า สาม สอง มีนักเตะกันหลักในแนวรุกอย่างดิมิทริสเซเลนคอฟประสานงานร่วมกับเรนนาวาสลาวานส่วนคู่หน้าจะเป็นดาริโอซิตลงเล่นร่วมกับวลาดิสลาฟกุสคอฟคิวครับส่วนอังกฤษของโทมัสทูเคิลครับคงยึดระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางคุมจังหวะโดยเลคแคนไรส์ตัวรุกจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนบุกโยซากาส่วนด้านหน้าเป็นแฮร์รี่เคนครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางทีมชาติอังกฤษบุกมาเหนือกว่าที่ สาม มจุดศูนย์ คู่นี้ทีมขวัญใจมหาชนอย่างอังกฤษเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่การที่พวกเขาต้องมาเล่นนอกบ้านและมายิงคู่แข่งถึงสี่ลูกดูแล้วจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะอังกฤษชุดนี้ธรรมชาติของพวกเขาไม่ได้เป็นทีมที่ยิงคู่แข่งแบบถล่มทลายยกเว้นในเกมล่าสุดที่ผ่านมาส่วนทางลัตเวียเองครับถึงแม้เกมในบ้านในสิบครั้งที่ผ่านมาจะเก็บสามแต้มได้แค่สองครั้งแต่ก็ไม่มีเกมไหนที่แพ้คู่แข่งมากเกินสี่ลูกเงื่อนไขที่เปิดมาให้ค่อนข้างดุดันเกินไปครับคู่นี้ของเบ้งขอเลงทีมชาติลัตเวียลัตเวียเชียร์ได้คู่ที่สามครับไปดูเกมกลุ่ม F และเป็นคู่ วี ไอ พี ประจำวันนี้ของเราครับเป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านฝอยทองโปรตุเกสเกมนี้เปิดสนามโชเซ่อาวาลาเดพบกับทีมชาติฮังการีคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มนี้เจ้าบ้านฝอยทองอยู่อันดับที่หนึ่งครับลงเตะไปแล้วสามนัดเก็บไปได้เก้าแต้มส่วนทีมเยือนฮังการีตามมาเป็นอันดับที่สองลงเตะไปแล้วสามนัดเท่ากันเก็บไปได้สี่แต้ม head to head การเจอกันของคู่นี้ในห้าเกมที่ผ่านมาเป็นโปรตุเกสครับที่เหนือกว่าเยอะเอาชนะไปได้ถึงสี่ครั้งและเสมอกันไปอีกหนึ่งครั้งเกมล่าสุดเพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับเป็นฮังการีเปิดบ้านแพ้โปรตุเกสไปสองประตูต่อสามไปดูผลงานในห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของโปรตุเกสผลงานชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะไอร์แลนด์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนห้าเกมที่ผ่านมาของฮังการีผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติอาร์เมเนียด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ไปดูความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับทางด้านเจ้าถิ่นโปรตุเกสครับจากเกมที่แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมเตรียมวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีสามตัวรุกเป็นกรินเก่าบรูโน่แฟร์นันด์สราฟาเอลเลอาและหน้าเป้าเป็น ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโนโรนัลโดครับส่วนทางฝั่งฮังการีครับได้สองตัวรุกกลับมาครับคือโรลันซันไลกับบานาบัสวากาหลังชดใช้ทดแบนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยและจะมาเยือนในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพมาโดยโดมินิกโซบอสไลมิกลอสเคอร์เคสอันดรัสซาเฟอร์ส่วนด้านหน้าจะเป็นโรลันซันไลครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางทีมชาติโปรตุเกสเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อย่างที่บอกไปครับคู่นี้เพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่ผ่านมาภาพรวมในเกมที่แล้วเป็นโปรตุเกสครับที่บุกได้เหนือกว่าเยอะแต่สกอร์ที่ออกมากลับสูสีทั้งๆที่ครองบอลเยอะกว่าและมีโอกาสยิงมากกว่าเกมนี้มีจุดที่น่าสังเกตคือในสามเกมในบ้านของโปรตุเกสไม่สามารถยิงคู่แข่งห่างถึงสองลูกขณะที่ฟอร์มเกมเยือนของฮังการีครับในสี่เกมที่ผ่านมาก็แพ้ไปถึงสองครั้งเดี๋ยวขอดูข้อมูลอื่นเพิ่มเติมครับเพื่อความแน่ใจเราจะส่งไปให้ที่เดิมครับหมู่บ้านของพวกเรา เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้าช่วงเย็นๆจัดให้แจ่มๆเหมือนเดิมครับ Let's go คู่ที่สี่ไปกันที่เกมกลุ่ม ไอ คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านอิตาลีเปิดสนาม Blue Energy Stadium พบกับทีมชาติอิสราเอลคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มนี้มีกันอยู่ห้าทีมครับอิตาลีเจ้าถิ่นอยู่อันดับที่สองลงเตะไปแล้วห้านัดเก็บไปได้สิบสองแต้มส่วนทางด้านอิสราเอลตามมาเป็นอันดับที่สามลงเตะมากกว่าที่หกนัดเก็บไปได้เก้าแต้ม head to head ของคู่นี้ในห้าเกมที่ผ่านมาอิตาลีเหนือกว่าเยอะครับชนะได้ทั้งหมดห้าครั้งเกมล่าสุดเพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วเป็นอิสราเอลเปิดบ้านแพ้อิตาลีไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อห้าไปดูผลงานในห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของอิตาลีผลงานชนะสี่แพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนเอสโตเนียชนะกลับมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามส่วนห้าเกมของอิสราเอลครับผลงานชนะสามแพ้สองเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนนอร์เวย์แพ้กลับมาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์มาดูความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับในเกมคืนนี้ลูกทีมของเจเนโร กัตตูโซพวกเขาจะขาดอเล็กซานโดบาสโตนีครับแนวรับตัวเก่งที่ติดโทษแบนรวมไปถึงกองหน้าอย่างมอยเซ่คินที่มีอาการบาดเจ็บใช้ระบบเก่งครับ สี่ สี่ สอง ตัวหลักจะมีจิอาลุจิ ดอนนารูมา ริคาโด คาลาฟิออรีแดนกลางมีซานโด โตนาลีส่วนแดนหน้าจะเป็นมาเตโอ โรเตกีครับส่วนอิสราเอลครับของราเบนซิมมอนเกมนี้ก็ไม่มีตัวเจ็บและแบนครับแต่ยกทัพมาเยือนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีสามประสานเป็นมาเนอร์สโลมอนออสการ์กลูส่วนแดนหน้าจะเป็นไตบาริโบครับคาดการณ์เกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางทีมชาติอิตาลีเหนือกว่าที่ สองจุดศูนย์ คู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มที่ผ่านมาอิตาลีดูดีขึ้นเรื่อยๆครับในห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปถึงสี่นัดส่วนทางฝั่งอิสราเอลครับในห้าเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่แย่ในห้าเกมที่ผ่านมาชนะได้ถึงสามเกมแต่มาฟอร์มสะดุดในสองเกมที่ผ่านมาแพ้รวดทั้งสองนัดอิตาลียังคงดูดีกว่าครับในแง่ของนักเตะที่มีคุณภาพมากกว่าแต่ด้วยระบบทีมของอิสราเอลชุดนี้ครับมองว่าไม่หมูถึงแม้จะมีสิทธิ์แพ้มากกว่าแต่คงไม่ขาดเกินสามลูกคู่นี้ชอบทางทีมเยือนมากกว่าครับขงเบ้งขอเล็งทีมชาติอิสราเอลอิสราเอลไม่เหลวแหลกคู่ที่ห้าครับไปดูเกมกลุ่ม E กันบ้างคู่นี้เจ้าบ้านเป็นทีมชาติตุรกีเปิดสนามโคชาเอลลี่สตายูมูคืนนี้มาพบกับทีมชาติจอร์เจียคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มนี้ตุรกีเป็นรองจ่าฝูงครับลงเตะไปแล้วสามนัดเก็บไปได้หกแต้มส่วนทางด้านจอร์เจียตามมาเป็นอันดับที่สามลงเตะไปแล้วสามนัดเท่ากันเก็บไปได้สามแต้ม head to head การเจอกันของคู่นี้ในห้าเกมที่ผ่านมาตุรกีค่อนข้างเหนือกว่าครับเอาชนะไปได้ถึงสี่ครั้งจอร์เจียชนะไปหนึ่งครั้งเกมล่าสุดเป็นจอร์เจียเปิดบ้านแพ้ตุรกีไปสองประตูต่อสามไปดูผลงานในห้าเกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับห้าเกมของตุรกีผลงานชนะสามแพ้สองเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนบัลแกเรียครับชนะกลับมา หนึ่งหก ส่วนห้าเกมของจอร์เจียผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมเกมล่าสุดบุกไปเยือนทีมชาติสเปนครับแพ้กลับมา สองศูนย์ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางทีมชาติตุรกีเหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ คู่นี้ต้องบอกว่ามันแน่นอนครับเพราะเป็นการตัดแต้มกันเองเกมในบ้านก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับถ้าไม่ใช่ทีมอย่างทีมชาติสเปนก็ถือว่าสู้ได้หมดส่วนเกมเยือนของทางจอร์เจียยังน่าห่วงครับในห้าเกมที่ผ่านมาชนะได้แค่สองครั้งและแพ้ไปถึงสามครั้งด้วยกันแต่ยังเชื่อมั่นในเกมรุกของทีมชาติตุรกีชุดนี้ครับโดยเฉพาะสองตัวเก่งอย่างเคนันยิลดิสรวมไปถึงอาดากูแลที่กำลังฟอร์มดีคู่นี้มองว่าเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านไว้อุ่นใจมากกว่าขงเบ้งขอเล็งทีมชาติตุรกีตุรกีดีกว่าที่คิดคู่ที่หกครับไปปิดท้ายกันที่เกมกลุ่ม F คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านไอร์แลนด์เปิดสนามอาวีวาสเตเดียมพบกับทีมชาติอาร์เมเนียคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในกลุ่มนี้เจ้าถิ่นไอร์แลนด์เป็นบ๊วยของกลุ่มครับลงเตะไปแล้วสามนัดเก็บไปได้หนึ่งแต้มส่วนอาร์เมเนียอยู่อันดับที่สามลงเตะไปแล้วสามนัดเท่ากันเก็บไปได้สามแต้ม head to head ของคู่นี้ในห้าเกมที่ผ่านมาเจ้าบ้านไอร์แลนด์ดูดีกว่าเล็กน้อยครับชนะไปได้สามครั้งอาร์เมเนียชนะไปสองครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นอาร์เมเนียเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งมาดูฟอร์มในห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของเจ้าถิ่นไอร์แลนด์ผลงานชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนอาร์เมเนียแพ้กลับมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งส่วนห้าเกมของอาร์เมเนียผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนฮังการีแพ้กลับมา สองศูนย์ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขทางทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า เงื่อนไขเปิดมาให้เจ้าถิ่นต้องยิงถึงสองลูกมองว่าค่อนข้างสูงไปหน่อยครับฟอร์มโดยรวมรวมไปถึงคุณภาพของนักเตะไม่ได้หนีกันมากรวมไปถึงถ้าอาร์เมเนียเก็บไปได้หนึ่งแต้มก็ยังมีลุ้นเข้ารอบมากกว่าคู่นี้เชียร์ไปทางทีมเยือนดีกว่าครับขงเบ้งขอเล็งทีมชาติอาร์เมเนียอาร์เมเนียเชียร์ไปเถอะมาสรุปผลงานของคู่หกทีมวันนี้กันครับคู่แรกครับทีมชาติสเปนพบกับบัลแกเรียเราเล็งไปที่ทีมชาติสเปนคู่ที่สองครับลัตเวียเปิดบ้านพบอังกฤษเราเล็งไปที่ลัตเวียคู่ที่สามครับคู่ วี ไอ พี ของเราไปตามต่อกันได้ที่หมู่บ้านของพวกเราครับ เอ็น วาย สอง ศูนย์ สอง สี่ มีแอดนำหน้า คู่ที่สี่ครับอิตาลีพบกับอิสราเอลเราเล็งไปที่อิสราเอลคู่ที่ห้าทีมชาติตุรกีครับเปิดบ้านพบกับจอร์เจียเราเล็งไปที่ตุรกีและคู่ที่หกครับทีมชาติไอร์แลนด์เปิดบ้านพบกับอาร์เมเนียเราเล็งไปที่ทีมชาติอาร์เมเนียและนี่ก็คือหกคู่หกทีมของเราในวันนี้ครับ